คืนหนึ่งในฤดูฝน เสียงฝนตกเบาๆกระทบหลังคาไม้เป็นจังหวะสม่ำเสมอ ลมเย็นพัดเอื่อยพาเอากลิ่นดินชื้นลอยเข้ามาในห้องเล็กๆห้องหนึ่ง ที่มีเพียงตะเกียงน้ำมันส่องแสงอ่อนๆ ชายชราคนหนึ่งนั่งอยู่บนเตียงไม้ ใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอย แต่ดวงตากลับสงบนิ่งราวกับผ่านทุกอย่างมาแล้ว ข้างกายเขามีเด็กชายตัวน้อยนั่งกอดเขา ฟังเสียงฝนและมองแสงตะเกียงไหวไปมา ตา เด็กชายเอ่ยเสียงเบา กรรมมันมีจริงไหม ชายชรายิ้มจางๆไม่ตอบทันที เขามองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นเงาของต้นไม้ไหวตามแรงลม ก่อนจะค่อยๆเอ่ยขึ้นด้วยเสียงช้าสุขุม กรรมไม่ได้ตามใครทันที แต่มันไม่เคยลืมใครเลย เด็กชายขยับตัวเข้ามาใกล้ ตาของเขาเริ่มเล่าเรื่องหนึ่ง เรื่องที่ไม่มีปี ไม่มีชื่อในตำรา แต่ถูกเล่าต่อกันมาด้วยลมหายใจของผู้คน กาลละครั้งหนึ่ง มีชายคนหนึ่งชื่อว่าอิน เขาเป็นคนธรรมดา ทำงานธรรมดา ใช้ชีวิตเรียบง่าย ภายนอกใครๆก็มองว่าเขาเป็นคนดี ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะ ไม่เคยทำร้ายใครให้เห็นชัดๆ แต่อินมีนิสัยอย่างหนึ่งที่ไม่มีใครรู้ เขาเป็นคนเห็นแก่ตัวอย่างเงียบๆ เมื่อมีโอกาสช่วย เขามักคิดว่าไม่ใช่หน้าที่ เมื่อเห็นคนเดือดร้อน เขามักบอกตัวเองว่า เดี๋ยวคนอื่นก็ช่วย เมื่อได้ประโยชน์เล็กน้อยจากความผิดของคนอื่น เขาเลือกจะเงียบ อินไม่เคยขโมย ไม่เคยฆ่า ไม่เคยโกงอย่างโจ่งแจ้ง แต่เขาเคยไม่ทำอะไรเลยในเวลาที่ควรทำ วันหนึ่ง ในตลาดเช้า อินเห็นชายแก่ล้มลงกลางทาง ผู้คนเดินผ่านไปมา บางคนมอง บางคนหลบ อินเองก็หยุดมองชั่วครู่ ใจหนึ่งคิดจะเข้าไปช่วย แต่อีกใจหนึ่งคิดว่า ถ้าเข้าไปยุ่งแล้วมีปัญหาล่ะ สุดท้ายอินเดินผ่านไป ชายแก่คนนั้นเสียชีวิตในเวลาต่อมา คืนนั้นอินนอนหลับไม่สนิท ฝันเห็นตัวเองเดินอยู่ในที่มืด เสียงฝีเท้าดังตามหลัง แต่เมื่อหันกลับไปมองก็ไม่เห็นใคร จากวันนั้นชีวิตของอินเริ่มเปลี่ยนอย่างช้าๆ ไม่รุนแรง ไม่ชัดเจน แต่ต่อเนื่อง งานเริ่มมีปัญหา คนรอบตัวเริ่มห่าง โอกาสดีๆ มักหลุดมือไปอย่างน่าเสียดาย ทุกครั้งที่เกิดเรื่อง อินมักโทษโชค โทษคนอื่น โทษจังหวะชีวิต แต่ไม่เคยโทษการกระทำของตัวเอง จนกระทั่งคืนหนึ่ง อินต้องเดินทางกลับบ้านผ่านทางเปลี่ยว ไฟถนนดับ รถของเขาเสียกลางทาง โทรศัพท์ไม่มีสัญญาณ เขานั่งรออยู่ในความมืด หัวใจเริ่มหวาดกลัว เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ ไม่มีรถคันไหนผ่าน ไม่มีใครหยุด อินเริ่มรู้สึกถึงความหนาว ไม่ใช่แค่จากฝน แต่จากความโดดเดี่ยว และในวินาทีนั้นเอง เขานึกถึงชายแก่ในตลาด นึกถึงทุกครั้งที่เขาเลือกเดินผ่าน นึกถึงทุกครั้งที่เขาเงียบ เสียงฝนยังคงตก เหมือนกำลังถามซ้ำๆ ตอนนั้นเธอรู้สึกอย่างนี้หรือเปล่า อินนั่งอยู่ในความมืดนั้นจนถึงเช้า ก่อนจะมีคนผ่านมาเห็นและช่วยเขาไว้ได้ หลังจากวันนั้น อินเปลี่ยนไป เขาเริ่มช่วยคนโดยไม่ถามผลตอบแทน เริ่มหยุดฟัง เริ่มยื่นมือออกไปก่อนที่จะคิดถึงตัวเอง ไม่ใช่เพราะกลัวกรรม แต่เพราะเขาเข้าใจแล้วว่า กรรมไม่ใช่การลงโทษ แต่คือบทเรียนที่รอให้เราเรียนในวันที่เราอยู่ในจุดเดียวกับคนที่เราเมิน ชายชราหยุดเล่า เสียงฝนเริ่มเบาลง เด็กชายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะถามเสียงแผ่ว แล้วถ้าเราทำผิดไปแล้ว แก้ได้ไหม ชายชราลูบหัวเด็กเบาๆ กรรมเก่า แก้ไม่ได้ แต่กรรมใหม่เลือกได้เสมอ ตะเกียงยังคงส่องแสง คืนยังยาว และเรื่องราวของกรรมยังไม่จบ ฝนด้านนอกเริ่มซาลง เหลือเพียงเสียงหยดน้ำจากชายคา หยดลงพื้นเป็นจังหวะช้าๆ เด็กชายเอนตัวพิงอกของชายชรา ดวงตาเริ่มปรือ แต่ยังคงตั้งใจฟัง ชายชราไม่รีบร้อนเล่าต่อ เขาปรับตะเกียงให้แสงอ่อนลง เหมือนตั้งใจให้เรื่องราวค่อยๆไหลไปพร้อมลมหายใจ ตาเล่าไปแล้วหนึ่งเรื่อง เขาเอ่ยเสียงต่ำ แต่กรรมไม่ได้มีแค่แบบเดียว เด็กชายขยับตัวเล็กน้อย ยังมีอีกหรือครับ ชายชรายิ้มบางๆ มีกรรมที่เกิดจากการกระทำ และมีกรรมที่เกิดจากคำพูด ในหมู่บ้านหนึ่งไม่ไกลจากที่พวกเขาอยู่ มีหญิงสาวชื่อว่ามะลิ เธอเป็นคนพูดเก่ง ฉลาดและมีวาทศิลป์ ใครๆก็ชอบฟังเธอพูด เพราะเธอพูดได้สนุก น่าเชื่อ และดูเหมือนหวังดี แต่มะลิมีนิสัยอย่างหนึ่งที่เธอไม่เคยมองว่าผิด เธอชอบพูดถึงคนอื่น ไม่ใช่ใส่ร้ายตรงๆ แต่เป็นการเล่าเรื่องที่เติมนิดลดหน่อย เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ ความผิดพลาดเล็กน้อยกลายเป็นนิสัยไม่ดี เธอมักบอกตัวเองว่า ฉันแค่เล่าให้ฟัง เขาก็ทำจริงๆนั่นแหละ วันหนึ่ง มะลิพูดถึงหญิงคนหนึ่งในหมู่บ้าน เล่าเรื่องที่ไม่ควรถูกเล่า เสียงของเธอเบาแต่แพร่เร็ว คำพูดของเธอเดินทางเร็วกว่าคน ไม่นาน หญิงคนนั้นก็ถูกมองด้วยสายตาเปลี่ยนไป ไม่มีใครถามความจริง ไม่มีใครฟังคำอธิบาย ชีวิตของคนคนหนึ่งเปลี่ยนไปเพราะคำพูดไม่กี่ประโยค คืนหนึ่ง มะลินอนไม่หลับ เธอฝันว่าเดินอยู่ในตลาด เสียงผู้คนดังอื้ออึง แต่ทุกคำที่ได้ยินกลับเป็นเสียงของตัวเอง เสียงเดิมๆ คำเดิมๆ แต่พูดใส่เธอ เธอพยายามอุดหู แต่เสียงยังดัง พยายามหนี แต่ถนนทุกสายพาเธอกลับมาที่เดิม เมื่อเธอตื่นขึ้น หัวใจเต้นแรง เหงื่อชุ่มทั้งตัว จากวันนั้น ชีวิตมะลิเริ่มเปลี่ยน คนเริ่มเข้าใจเธอผิด คำพูดของเธอเริ่มถูกบิดเบือน สิ่งที่เธอไม่ได้ทำกลับมีคนเชื่อว่าเธอทำ เธอพยายามอธิบายแต่ไม่มีใครฟัง ในวันที่มะลินั่งร้องไห้อยู่คนเดียว เธอเพิ่งเข้าใจว่าคำพูดไม่ต้องมีเจตนาร้ายก็สามารถทำร้ายคนได้ เมื่อเธอเริ่มหยุดพูด หยุดเล่า หยุดเติม กรรมก็เริ่มเบาลง ชายชราหยุดเล่า เด็กชายเงียบไปพักหนึ่ง ตาครับ เด็กชายถามเบาๆ แล้วกรรมที่เกิดจากใจล่ะครับตา ชายชราหัวเราะเบาๆอย่างเข้าใจ นั่นแหละ กรรมที่คนมองไม่เห็น แต่หนีไม่พ้นที่สุด เขาเล่าเรื่องของชายอีกคนหนึ่งชื่อว่าเพิ่ม ชายที่ภายนอกสุภาพใจดี แต่ในใจเต็มไปด้วยความอิจฉา เพิ่มไม่เคยทำร้ายใคร ไม่เคยพูดจาไม่ดี แต่ทุกครั้งที่เห็นคนอื่นได้ดี ใจเขาจะหดเล็กลง เขาไม่แสดงออก แต่ใจเขาไม่ยินดี ชีวิตของเพิ่มเต็มไปด้วยความทุกข์ที่อธิบายไม่ได้ เขามีทุกอย่างพอสมควร แต่ไม่เคยพอ คืนหนึ่ง เขานั่งอยู่ลำพังและถามตัวเองว่า ทำไมชีวิตฉันถึงไม่สงบเหมือนคนอื่น คำตอบไม่ได้มาจากใคร แต่มาจากความเงียบในใจ เมื่อเพิ่มเริ่มฝึกยินดีกับคนอื่น แม้จะฝืนในตอนแรก ใจเขาค่อยๆเบาลง ชีวิตค่อยๆโล่งขึ้น ชายชราพูดเบาๆเหมือนกล่อม ใจเราเป็นที่อยู่ของกรรม ถ้าใจไม่สงบ กรรมก็ไม่เคยพัก เด็กชายหลับตาลงแล้ว แต่ยังคงฟังอยู่ แล้วถ้าเผลอคิดไม่ดีล่ะครับตา เสียงเด็กเบามาก ชายชราลูบหัวเบาๆ รู้ทันก็พอแล้ว ตะเกียงส่องแสงนิ่ง เสียงฝนเหลือเพียงแผ่วๆ กรรมไม่ใช่เรื่องไกลตัว มันอยู่ในมือ อยู่ในปาก และอยู่ในใจ คืนนี้เรื่องยังไม่จบ เพราะกรรมจากอดีตยังคงรอเวลาเล่าของมันเอง เสียงฝนหยุดไปแล้ว เหลือเพียงความเงียบที่ไม่อึดอัด แต่โอบล้อมห้องไว้เหมือนผ้าห่มบางๆ เด็กชายนอนนิ่ง ลมหายใจสม่ำเสมอ แต่ชายชรารู้ดีว่าเด็กยังฟังอยู่ เขาไม่เร่ง ไม่ยกเสียง เพียงปล่อยคำพูดออกมาเหมือนสายน้ำที่ไหลช้าๆ กรรมบางอย่างไม่เกิดในวันนี้ ไม่จบในชีวิตนี้ เด็กชายขยับตัวเล็กน้อย ตาหมายถึงชาติที่แล้วเหรอครับ ชายชราไม่ตอบทันที เขามองเปลวไฟตะเกียงที่ไหวเบาๆ ก่อนจะพูดช้าๆ บางความรู้สึกที่เราอธิบายไม่ได้ บางความผูกพันที่ลึกเกินเหตุผล บางความกลัวที่ไม่เคยมีเหตุการณ์ในชีวิตนี้รองรับ มันไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ เขาเริ่มเล่าเรื่องของหญิงคนหนึ่ง ชื่อจัน จันเป็นหญิงสาวธรรมดา ใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่เคยมีเรื่องร้ายแรงในชีวิต แต่เธอมีความรู้สึกอย่างหนึ่งติดตัวมาตั้งแต่เด็ก เธอกลัวน้ำอย่างไม่มีเหตุผล ไม่ใช่แค่กลัวจมน้ำ แต่กลัวเสียงน้ำ กลัวกลิ่นอับ กลัวแม้กระทั่งการยืนใกล้แม่น้ำ ทุกครั้งที่มีคนชวนไปเที่ยวที่มีน้ำ เธอจะรู้สึกแน่นหน้าอก หายใจไม่อิ่ม ใจสั่นโดยไม่รู้สาเหตุ แพทย์บอกว่าไม่มีอะไรผิดปกติ คนรอบข้างบอกว่าเธอคิดมาก แต่ความกลัวนั้นจริง คืนหนึ่ง จันฝัน เธอฝันอยู่ในเรือลำเล็กกลางน้ำเชี่ยวคล้ำ ฟ้าครึ้ม ฝนตกหนัก เธอไม่ได้อยู่คนเดียว ในเรือยังมีเด็กคนหนึ่ง เด็กคนนั้นร้องไห้ เรียกชื่อเธอ เรือโคลง เสียงน้ำดัง มือของเด็กคว้าแขนเธอไว้แน่น ในฝันนั้นจันผลักมือเด็กออก ไม่แรง ไม่ตั้งใจ แต่เด็กตกน้ำ เสียงร้องขอความช่วยเหลือดังขึ้น แล้วก็เงียบไป จันสะดุ้งตื่น ร่างกายสั่น น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ตั้งแต่คืนนั้น ความฝันกลับมาอีก ไม่เหมือนเดิมทุกครั้ง แต่จบด้วยภาพเดียวกัน มือที่เอื้อมมา และมือของเธอที่ไม่ยื่นกลับไป วันหนึ่ง จันไปทำบุญที่วัดเก่า วัดที่ไม่ค่อยมีคน เธอนั่งฟังพระชราพูดเรื่องกรรมด้วยน้ำเสียงเรียบ กรรมบางอย่างไม่ได้ตามมาเพื่อเอาคืน แต่มาเพื่อให้เราได้คืนความรับผิดชอบ คำพูดนั้นเหมือนเปิดประตูบางอย่างในใจ จันเริ่มนั่งสมาธิ เริ่มอธิษฐาน ไม่ขอให้ลืม แต่ขอให้เข้าใจ คืนหนึ่ง เธอฝันอีกครั้ง คราวนี้เธออยู่ริมแม่น้ำ ไม่มีพายุ ไม่มีฝน เด็กคนนั้นยืนอยู่ตรงหน้า ไม่ร้องไห้ ไม่โกรธ เพียงมองเธอ จันคุกเข่าลงในฝัน ยกมือไหว้ น้ำตาไหล เธอพูดคำขอโทษที่ไม่เคยพูดมาก่อน ไม่อ้างเหตุผล ไม่ปกป้องตัวเอง เด็กคนนั้นยิ้ม แล้วค่อยๆเลือนหายไปกับสายน้ำ ตั้งแต่วันนั้น ความกลัวของจันยังไม่หายไปทันที แต่มันเบาลง ไม่ใช่เพราะกรรมหมด แต่เพราะเธอยอมรับมันแล้ว ชายชราหยุดเล่าเล็กน้อย กรรมเก่าไม่ต้องจำให้ได้ แค่ไม่หนีมันก็พอ เด็กชายหลับสนิทแล้ว แต่ชายชรายังคงเล่าต่อ บางคนเจอคนบางคน แล้วรู้สึกเหมือนเคยรู้จักทั้งที่ไม่เคยพบ เขาเล่าเรื่องของชายกับหญิงที่พบกันโดยบังเอิญ แต่ผูกพันลึกซึ้งอย่างประหลาด ต่างฝ่ายต่างดึงกันไว้ด้วยความคาดหวัง ความหึงหวง ความผูกมัด เมื่อได้ฟังธรรมจึงเข้าใจว่า ความผูกพันที่ไม่รู้จักปล่อย อาจเป็นกรรมที่ยังไม่จบ เมื่อทั้งสองเลือกให้อภัย เลือกปล่อย ชีวิตจึงเบาลงพร้อมกัน ชายชราพูดเบาๆ กรรมไม่ได้ต้องการให้เราจำทุกชาติ มันแค่อยากให้เราไม่สร้างซ้ำ ตะเกียงใกล้ดับ เปลวไฟสั่นเบาๆ ถ้าในใจยังหนัก แปลว่ากรรมยังมีบทเรียนให้เรียน คืนนี้ เรื่องใกล้จบแล้ว เหลือเพียงสิ่งเดียวที่ทุกคนต้องฟังให้จบ เปลวไฟในตะเกียงสั่นไหวเบาๆ ก่อนจะนิ่งลง เหมือนรู้ว่าหน้าที่ของมันใกล้จบแล้ว ห้องทั้งห้องเงียบจนได้ยินเพียงเสียงลมหายใจสม่ำเสมอของเด็กชาย ชายชรายังคงนั่งอยู่ที่เดิม ไม่ได้ขยับตัว เขาเล่าต่อทั้งที่รู้ว่าเด็กอาจไม่ได้ฟังด้วยหูอีกแล้ว แต่กำลังฟังด้วยใจ ก่อนนอน กรรมชอบมาในรูปของความคิด เขาเอ่ยช้าๆ เหมือนกระซิบกับคืนยาว มันไม่มาด้วยเสียงดัง ไม่มาด้วยภาพน่ากลัว แต่มาด้วยคำถามง่ายๆ ที่เราไม่เคยตอบตัวเอง ชายชราเล่าเรื่องสุดท้าย เรื่องที่ไม่ต้องมีชื่อ ไม่ต้องมีสถานที่ เป็นเรื่องของคนธรรมดาคนหนึ่ง อาจเป็นใครก็ได้ คนนั้นใช้ชีวิตมาทั้งวัน เหนื่อย ล้า เจอเรื่องไม่สมหวัง พูดคำที่ไม่ควรพูด คิดในสิ่งที่ไม่ควรคิด และทำบางอย่างที่รู้สึกผิดเล็กๆ แต่เลือกจะบอกตัวเองว่า พรุ่งนี้ค่อยคิด เมื่อถึงเวลาเข้านอน ความเงียบเริ่มทำงาน ภาพเหตุการณ์ทั้งวันค่อยๆกลับมา คำพูดหนึ่ง สีหน้าหนึ่ง การกระทำหนึ่ง ไม่รุนแรง ไม่ใหญ่โต แต่ติดอยู่ในใจ คนคนนั้นพลิกตัวไปมา พยายามหลับ แต่ยิ่งพยายามความคิดก็ยิ่งดัง นี่แหละ คือกรรมในรูปแบบที่อ่อนที่สุด ไม่ทำร้าย ไม่ลงโทษ แค่เตือน ถ้าคนนั้นเลือกจะฟัง เลือกจะยอมรับว่า วันนี้เราพลาด พรุ่งนี้เราจะระวังมากขึ้น กรรมก็จบตรงนั้น แต่ถ้าเลือกจะฝืน เลือกจะผลักมันออกไป เลือกจะบอกว่าไม่เป็นไร ทั้งที่ในใจยังหนัก กรรมนั้นจะไม่หาย มันจะรอ ไม่ใช่เพื่อเอาคืน แต่เพื่อให้เราเรียนให้จบ ชายชราหยุดเล่าเล็กน้อย เหมือนเว้นที่ว่างให้ความเงียบทำงาน คนส่วนใหญ่กลัวกรรม เพราะคิดว่ามันคือโทษ เขาพูดต่อด้วยเสียงอ่อนลง แต่จริงๆแล้ว กรรมคือครูที่ไม่เคยตะโกน ครูที่สอนผ่านความรู้สึก ผ่านเหตุการณ์เล็กๆ ผ่านความไม่สบายใจบางอย่างก่อนนอน ถ้าเรายอมรับ ขอโทษในใจ ตั้งใจจะไม่ทำซ้ำ กรรมก็ไม่ต้องตามมาไกลกว่านั้น ชายชราก้มมองเด็กชายที่หลับสนิท เขาดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมไหล่เบาๆ หลับได้ แปลว่าใจเบา เขาพูดกับตัวเอง และใจที่เบา คือใจที่ไม่สร้างกรรมใหม่ในขณะนั้น ตะเกียงดับลงอย่างเงียบงัน ห้องตกอยู่ในความมืดที่ไม่มืดมน ก่อนที่ชายชราจะเอนตัวลงนอน เขาพูดประโยคสุดท้ายกับคืนยาว พรุ่งนี้เรายังมีโอกาสเลือก เลือกจะพูดดีขึ้น เลือกจะคิดให้รอบคอบขึ้น เลือกจะยื่นมือแทนที่จะเมิน เลือกจะให้อภัยแทนที่จะผูกไว้ เพราะไม่มีใครหนีพ้นกรรมเก่า แต่ทุกคนเลือกกรรมใหม่ได้เสมอ และเมื่อคุณหลับตาลงในคืนนี้ ถ้ามีความคิดใดลอยขึ้นมา อย่ารีบไล่มันไป ฟังมันเบาๆ แล้วปล่อยมันผ่านไป บางที นั่นอาจเป็นกรรมที่กำลังบอกคุณว่า พอแล้ว วันนี้เธอทำดีที่สุดเท่าที่ทำได้แล้ว ราตรีนี้จึงเงียบ และปลอดภัยพอให้ใจได้พัก หลับให้สบาย